แควนกูโยห้ามมาแต่เตปี้ หน้าตาน่ารักมากเลย ดูหุ่นแท็กซี่ หมอไปหนามบินเดียวที่ อย่ายุ่งได้ไหม นะจ๊ะ คนช่วย
จ๋า
ช่วยมากเลยรู้ไหมอะ
ใครอะ
ช่วยเองนั่นแหละ
ปากหวานเดี๋ยวหยิกปากขาดเลยแหละ
หยิกกูหยิกปากลองเล่จะบิดว่านุ่มตายนะ เดี๋ยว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  ทำไรวังวังกันมั่งนั่น เราในฐานะผู้ดูแลกว่ายิ่งกูไม่ยอมเด็ดขาด กูไม่ยอมเด็ดขาด ไอ้ไรเด็ดขาดเด็ดขาดจะบอก นะจ๊ะ
จ้า
ควายหญิงจ๋า
จากฟ้าชาย
ขอหอมหน่อยได้ไหม
หอมเป็นแบบไหนน้องไม่เคยโดนหอมอ่ะ
ไม่เคยโดนหอมกูโกรธที่ตายแล้วเด็ด
หอมนี่คืออะไรอะคะ
มันคล้ายๆกับเทียม ให้กูสองคลิปดิ กูวายติมนำชู เปรตยังไงเปรตนั่นเลย นะจ๊ะ
ค่ะ
น่ารักมากเลย หนุ่มจามารี ก้าวก้นหวานมัน
ไข่สดๆจากความซีพี ใหญ่ดีหน้าแข็ง
โอ้ยไล่ยันกูแหลมเป่าเป่าไปโจ้ ทำไรวังวังกันมึงดึด ออนไลน์เปรตนู้ จับพระเรอวัดหลวงพ่อเด่น เปิดเบน หลวงพ้นชวด หลวง แก่ใกล้อยู่ลูก นะ
จ้า
รักเธอจริงๆรู้ไหม
เลยจ้า
จ้า
พี่อะแต่รู้ไหมตาอันก็โกรธแล้วนะ
จ้านี่
ค่ะ พี่อันชอบทำอะไรแปลก
ปีบายอนี้ พี่เอายางรถมากริง
ๆไอ้ไรอะ
หล่อเล่นไงโอ้ โอ้โอ้ โอ้ อีตายโอกแล้ว ไอ้อันเล่นรอแหละเปรต นุกเป้ก้ม นะจ๊ะ
ค่ะ
รักมากเลยนะ รู้ไหมว่าพี่ไม่เคยรักใครเหมือนเธอมาก่อนนี้ ผู้หญิงที่พี่รักพี่จะเปรียบเหมือนดวงแก้วดวงมณี
เลยจ้า
จ้า
แล้วถ้าผู้หญิงที่พี่ไม่รักนี่เปรียบเหมือนอะไรอะ
เปรียบเหมือนหน่อไม้แก่
ใช่อะ
แตงตุ่มไงโอ้ โอ้ หน่อไม้กอนี้แทงวังวังนั้น ว้าว อีจอมอมาบังดิด วังไงดีดิด ก็อย่าเบามันกูแหลมตัวโชว์ แน่
ค่ะ
พี่บอกตรงๆ เลยว่ารักเธอ
แต่งงานกันเสร็จจะมีความสุขนะคะ
จ้า
แต่ความรักอย่ารีบร้อนนะคะ มันจะจางเร็ว
ครับ เรารักกันดี เรารักกันแบบค่อยเป็นค่อยไป รักกันเรื่อยๆ รักกันเพ้อๆ รักกันแบบมดคันขึ้นนม
ไสอะคะ
ใต้เท้าไง ก็บอกว่านมกูแล้ว ไม่รู้เปรตอะไรนะจ๊ะ
ค่ะ
วันนี้คู่บ่าวสาว วันนี้ฉลองมงคลสมรส ร้องเพลงคู่กันหน่อย เอาคาบาวหน่อยน้องคาบาว ผมเป็นสุภาพบุรุษนะครับ ไอ้ไรบุรุษ
ฉันเป็นสุภาพบัดกรีค่ะ
เชื่อมเหล็ก เชื่อมเหล็ก ผมไม่กินเหล้าไม่